วัว
ละลายในปากครับ
ก็จะได้กิน
ละลายจริงพี่ ฟินเวอร์ แต่พวกนี้ไปฝึกนะ
นี่ก้อยมะนาวครับ
พรุ่งนี้ไปฝึก
เนื้อวัวนะครับเป็นอันนี้เป็นตับมันมีตับกับเนื้อนะครับอันนี้เป็นตับ วันนี้กินข้าวด้วยกันนะครับมีนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็อะไรนะหมูโจนี่อะไรนะ
ก้อยครับก้อยส้ม
ก้อยมะนาว
ครับ
ตับวัวก้อยมะนาวครับนี่ครับ มีจุตับด้วยครับเนี่ย มีแกงขี้เหล็กครับแกงขี้เหล็กใส่หนังควาย นึ่งข้าวเหนียว
ทำทำทั้งมันครับ หนังวัวครับ
วัว
ละลายในปากครับ
ก็จะได้กิน
ละลายจริงพี่ ฟินเวอร์
ชิมแกงขี้เหล็กครับ แล้วกินยังแกงขี้เหล็กอะ
ไม่กินจ้ะ
ทำไมไม่กินวะ
แค่กินแกงขี้เหล็กกับผัดเผ็ดไก่นั่นละ
อืม
หนุนข้างหน้าเองค่อยอยู่นะเนาะ ก็ให้น้องไป
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ไม่วะเราทำงานเยอะหนุนข้างหน้าให้น้องไป
แล้วไปทุกรอบแล้ว
แต่พวกนี้ไปฝึกนะ
นี่ก้อยมะนาวครับ
พรุ่งนี้ไปฝึก
เนื้อวัวนะครับเป็นอันนี้เป็นตับมันมีตับกับเนื้อนะครับอันนี้เป็นตับ เอาละ กินดิ
กินนะ
อ๋อลืมไปผมมา
กินละ
อิ่มจุตับกันหมดแล้ว
ไม่กินข้าวที
กินจุตับกันอิ่มหมดแล้ว
คือทำงานจนเหนื่อย ทีนี้วันนี้ฝนไม่ค่อยตกนะ เหมือนเมื่อวานโอ้โหอินดูนะ
ตอนเช้า
ไก่ไม่มีเนื้อจ้ะนี่
มันอะไร
เขาต้มจนเคี่ยวจนละลายไง
แค่อยู่โรงเรียนนะ ปกติ พวกลาก็เลื่อนหมดอ่า ชุดสองกับวันที่ยี่สิบอะไร
ของเราอะ
นู่น
พฤษภา
พฤษภา
ประมาณที่ยี่สิบ หมูบุมดูอะไรอยู่อะ ชนแพะใช่ไหม
ไปดูสกายพาร์ไหมพรุ่งนี้ ไปโอ้ยรอบไปยาลา หมูว่าจะเดินมาดูสกายว่า
หวานหวาน ตับหวาน
หมูไปกันไหมมึงอะไร
ไม่หมูได้ไป
หืม
หมูได้
ไปไปพาดเหรอพรุ่งนี้
ว่าสกายว่าที่เจ็ด
แล้วพรุ่งนี้อ๋อวันนี้ที่หกเออวันนี้นี่มาเบตงบุนะ กะลากะลางานไก่เบตง
ฮะวันนี้ อ๋อไปตรงอ๋อไปตรงเซียงเม้งใช่ไหมวันนี้
เมื่อวานเมื่อวาน
ช่วงนี้เออ
เมื่อวาน
ไปตรงดัง
เออวันนี้งานไก่เบตงนะ
งานอะไรนะ
งานไก่เบตง
ไก่เบตงอ๋อ
คนพวกคนจีนเขากลับมาพี่
อืม เทศกาลเซงมิง บรรพบุรุษ
ได้มามึงไม่เอาไก่เบตงมาฝากจ่ามั้งไหม
ช่วงนี้ไก่เบตงมันเขาส่วนมากไม่ค่อยจะขายจ้ะ มันเขาทำพันธุ์
ขนาดไหนจะมาเลี้ยงนี่นะ
ส่วนมากเขาไม่ขายลูก
อ๋อ
โอ้เมื่อก่อนตาผม ถ้าวันตรุษจีนนะจ๊ะนะทำอะไรนะ เอาออกเขาเรียกว่าทำหมันไก่อะ ใหญ่นี่จ้ะ
อืมไก่ข้าวช่างมั้งเขาเรียก
ไม่ใช่มันใหญ่เหมือนไก่เขาช่างนั่นแหละ
อืม
โอ้ใหญ่
มันคนละอันกันเหรอกับไก่ข้าวช่าง
อะไร
จะเห็นไก่ข้าวช่างโอ้ตัวใหญ่ๆข้าวช่างนี่มันตัวหนึ่งมันกี่กิโลอะข้าวช่างอะ
ว้าวไว้เบียร์
อืม หลายโลก็ช่าง
เนาะ อีเวนต์ใหม่มาแล้วนะเรา รีบไปรวมวันนี้หมูได้นะ หมูได้ เครื่องอะไรครับไอ้เมื่อสร้างแลนด์มาร์คห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้คูณสองคูณห้าเว้ยคูณสองคูณสี่คูณแปด ลูกเต๋าใหม่มาแล้ว ล้านสอง อือหือ
อร่อยแล้วไม่กินดู
มือหนึ่งแซ่บแกงขี้เหล็กมา
ก้อยมะนาว อืม
กินหน่อยจ้า
ปีนี้ปีเดียวแล้วกินแล้วแล้วเป็นไรหรอ ปีสุดท้ายแล้ว เมษาขึ้นแล้วไม่รู้หรอ แป๊บเดียวนะ
ต่ออีกปีนึง
เออ
อืมต่อเรา
เขาให้ต่อถึงกี่ปีวะ
ห้าปีพี่
สี่มั้ง สี่หรือว่าห้า
ห้า ห้าปีถ้าเขาพิจารณาเป็นอาชีพได้เลยไม่ต้องสอบ โควต้ากองพัน จริง
อืมผมอยู่ต่อแล้ว
หมูไม่ได้พูดเล่น
อยู่ต่อเรา
พูดจริงนี่
เหมือนแต่ก่อน สมัย
เขาบรรจุเลย
ต้องกินเลย
สมัยก่อนนั้นเราเราสอหอ
ห้าปีน่ะ
ถ้าอยู่ถึงสี่ปีนี้เขาบรรจุให้
เขาบรรจุให้เลย
เราสอหอ
เอ็งเห็นในสอหอดำๆที่อยู่หน้าค่ายเราไหมไอ้ที่มันชอบเข้าเวรน่ะแต่ก่อนเออถ้าเอ็งอยู่นะ ตอนนี้มันติดสิบปีแล้ว
จิตเตีย
หมูจำได้ มันเป็นพลอาสาแต่ก่อนตั้งแต่หมูมา โอ้ติดยศแล้ว
แล้วว่าของมันปันสิบหกนี่เขาจะให้ไหมอ่ะ
มีโควต้ามีทุกปี
โอ้อยู่ต่อแล้วเรา
เอ็งดูดิปีนี้โควต้า
ลองอยู่
รุ่นพวกเองสองคนโอ้ไม่ได้เอารุ่นน้องเอาไปกินหมดเห็นไหม
หมูแมนนี่ไงหมูแมนก็มาจากโควต้าเนี่ย โควต้ากองพัน
เอาติดให้เลย
เขาให้สมัคร
อยู่สนามนี่นะ
ใครจะสมัครบ้าง
สนามก็ไม่เกี่ยวคือเลยว่า เองทำงานให้ชาติแล้วก็ให้หน่วย มีโควต้าให้
แซ่บไว้
มีโควต้าหลายอย่าง
ก้อยสม
คุยกับไอ้ตีบ้าง มีอะไรบ้างวะจะบอกกันนะ
ตีไม่ได้อยู่ของร้อยดิ
ลาตอนนี้
มันลาอยู่ช่วงนี้
วันนี้เขาไม่มีงาน
ไปบ้านนายไหมจ๊ะตี
เดี๋ยว
วันไหนแล้วอ่ะวันควันเหรอ
ไม่รู้กัน
นายเยอะใช่ไหมกรุงเทพเหรอไม่รู้บ้านใครบ้านใคร หมดนายกรุงเทพ
อืม
ถ้าอยู่บ้านนายส่วนมากได้ในสิบเลย
อืม
เหมือนมีรุ่นพี่ร้อยหนึ่งชื่ออะไร
ถ้าดีก็ดีไปนะ
แกไปอยู่บ้านผู้พันธนชาตินะ ชื่อเล่นอะไรผู้พันธนชาติ
ไม่ดูอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
ชื่ออย่างวะ
ว่าแกเคร่งเรื่องโรง
ต่อเตาหน่อยวะ
เรื่องโรงเรียน
ไม่แกอยู่สายสีมาก่อน เขารู้หมดเลย
ข้าวเหนียวติดมือป่ะ
ดี ผมอุ่นแบบขาดผม
อืม
ตั้งมือไว้ พี่ตั้งผมขึ้นมาเลย
อืม
แล้วหมดไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่หมดหรอก
อ๋อ
มื้อเช้ามากินแกงกี่เรียกอะไรผม
ก็เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอิ่มได้แล้ว ได้แต่มองแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ หมดกำลังที่จะกินแล้ว ไปพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้กันครับ อันนั้นใส่ถ้วยไหม
วันนี้เข้าตู้เย็น ถุงถุงถุง ถุงเก่าไปไหนพี่
ไม่ถ้วยก็ได้หรอกใส่นี่
ถ้วยแล้วบ่
ไปล่าง วันนี้ไปล่างแล้วก็เอาเนื้อนั่นใส่
เอาถ้วยนี้นะ เอา
ดูมือมีแต่ข้าวเหนียว
ถ้วยนี้ไปล้าง ไม่ไม่เอาถ้วยนี้ไปล้างอย่างเดียวอันนี้เอาไว้ก่อน ไปล้างจะใส่เนี้ย
แล้วไม่กินแล้วมั้ย
บุ้มกินปะ พอแล้วปะ
พอแล้วเดี๋ยวก่อน
อืม
อืม
มาย่านอ้วนตอนได้เมียแล้วนะโว้
จะได้จะโดนว่าแต่มันแต่ต้อง เดี๋ยวพอเถาแบงมาแล้วโดนให้
โว้ มันได้อยู่แล้วแหละ เอาไว้ข้างหลังนี่กัน พี่ด้วยพี่ด้วยมันเนี่ย คนสื่อบ่กิน นั่นจ้อง อืม
เอา ไหนว่าแตงโมมาลูกหนึ่ง
เดี๋ยวบูมแต่แตงโม แต่แตงโม เอาอย่างว่าบาทนี่ลืม ลืมไหมวะ